จะแบ่งปันไอเดีย การทำธุรกิจออนไลน์โดยไม่ต้องลงทุนเลย
ใช่แล้วสำคัญคือไม่ต้องลงทุนนี่คุณรู้ไหมว่าผมทำธุรกิจ ก็ไม่มีความรู้โอเคจริงๆควรจะมี คลิปนี้หัวข้อน่าจะเป็นห้าเทคนิคใหม่รายได้เพิ่มโดยไม่ต้องลงทุนและไม่ต้องมีความรู้เรื่องธุรกิจด้วย <laughs> ใช่ไหมแมรี่ตอนแรกพี่ทำเราทำมั่วกันนะเราเราเราเริ่ม
เราก็ ยังทำมั่วอยู่
ไม่มีใครไม่มีใครเป็นไม่มีใครเป็นรู้เรื่องธุรกิจเลยอ่ะ
สนุก สนุกสนุก
ไม่ได้มั่วนะช่วงนี้ตอนนี้ไม่มั่วแล้วนะพี่เป็น expert แล้วนะสอนคนแล้วนะ
ตอนนี้ตอนนี้รู้แล้ว ตอนนี้รู้แล้ว
อืม แต่ก่อนนี่คือตอนโชคดีที่ไม่มั่วที่ตอนตอนแรกมั่วไงเข้าใจป่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมไม่มีความรู้เก่าๆตกค้างความรู้โลกเก่าตกค้างเลยพอมาสอนเรื่องธุรกิจถึงได้รู้ว่าพอผมเคยสอนคอร์สหนึ่งชื่อว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินไง
ใช่
พอผมสอนคอร์สนั้นผมถึงได้รู้พอ research ข้อมูลมาไงถึงได้รู้ว่าอ๋อ คนใครคิดแบบโลกเก่ามากเลยคือจริงๆการทำรันธุรกิจเนี่ยคุณห้ามคิดแบบนั้นห้ามคิดแบบเหนื่อยๆห้ามคิดแบบว่า ต้องมีหน้าที่มาดูแลลูกน้อง เฮ้ยไม่ใช่หน้าที่คุณดูแลกันเองสิจ๊ะจ้างมาแล้วยังต้องมาดูแลมึงอีกเหรอใช่ไหมหน้าที่ของฉันคือขาย หน้าที่ลูกน้องคือทำยังไงก็ได้ให้ฉันรันรันธุรกิจได้ถูกต้องป่ะเขาต้องรันชีวิตตัวเองได้หรือถ้าคุณไม่อยากได้ถ้าคุณต้องจ้างลูกน้องแบบนั้นนะครับคุณต้องนี่ เขาคนมีไอเดียเรื่องธุรกิจผิดพลาดเยอะมากบางคนเป็นลูกเป็นเจ้านายนะชอบเอาต้องเอาใจลูกน้อง
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อเอาใจลูกน้องเพื่อให้เขาอยู่กับเราอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่อารมณ์นั้นแล้วนะครับ
คือไม่ต้องมีความไม่ต้องไม่ต้องลงทุนและไม่ต้องมีความรู้พิเศษมากถึงจะถึงจะทำได้มันเพราะว่ามันมันมีมีเครื่องมือใช่ไหมมีมีเครื่องมืออยู่แล้วทุกคนมีอยู่แล้วเพราะว่ามีนี่มือถือ
อืม อืม ใช่แล้ว
มีมือถือเครื่องเครื่องหนึ่งก็ทำได้
พูดเรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับถ้าไหนๆก็ทุกคนเริ่มที่จะเข้ามาละถึงสามร้อยคนละ
อืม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  น่ารักมาก
อ่ะ อันแรกเลยนะคุณ จะต้องคิดเรื่องนี้ก่อนเลย ชื่อเสียง
อืม
ชื่อเสียงชื่อเสียงนี่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องใช้เงินใดๆทั้งสิ้น จำไว้เลยเรื่องนี้นะ เอ่อเรื่องนี้เนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนคิดเรื่องนี้ก่อน เขาต้องชะเพราะเพราะว่าถ้าคุณสร้างชื่อเสียงของคุณมาดีๆเนี่ยคุณไปยืมเงินแบงก์โดยเนี่ยอย่างบางที อย่างโดนัลด์ทรัมป์เล่าตอนก่อนที่เขามาเป็นประธานาธิบดีเขาบอกว่าเขาเล่าเขายืมแบงก์นี่เขาแค่ยกยกยกหูโทรศัพท์ ชื่อเสียงมาก่อน แบงก์แบงก์รู้ว่าเขาต้องจ่ายแน่เพราะเขามั่นใจแค่ชื่อเขาไม่ต้องเดินไปหา ชื่อเสียงเนี่ยคุณสามารถสร้างได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยคุณไม่ใช่ว่าเป็นคนประเภทที่ว่าเอออะไรขายดีก็ทำตามนั้นอะไรไม่อย่าทำธุรกิจประเภท me too ฉันด้วยฉันด้วยใช่ไหมแมรี่
ใช่
แล้วตอนแล้วตอนแรกเนี่ยเออแมรี่ก็เป็นคนช่วยผมช่วยผมเยอะมากสำหรับตอนที่เออ ตอนที่ผมเริ่มธุรกิจของตัวเอง เพราะบางทีตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนแรกทำธุรกิจ สำนักพิมพ์พิมพ์หนังสือเป็นเล่มแรกนะครับตอนนั้นก็มีทุนอยู่ ใช้ใช้ทุนประมาณ สองแสน นะครับ สองแสน ก็เอ่อ
ซึ่งสำหรับเราในตอนนั้นก็ แล้วก็เสียง
ก็ใช่ก็เสียงเหมือนกันกว่าตอนก็คิดเหมือนกันจะได้เงินคืนป่ะวันนี้
<laughs>
<laughs> จะได้เงินคืนมาสองแสนบาทเองคุณน้องชายผมมันใช้เงินเป็นก็เป็นหลายล้านอ่ะสำหรับสร้างเวลาใครทำร้านอาหารมันต้องสร้างใช้เงินหลายล้านอยู่แล้วการสร้างร้านขึ้นมาใช่ไหมก่อนจะเช่ากว่าจะค่าเช่ากว่าจะค่าเอ่ออะไรต่างๆค่าโสหุ้ยใช่
ตกแต่ง
เพราะฉะนั้นอันแรกแต่ที่คุณสร้างได้เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้คือสร้างชื่อเสียงตัวเองคำอีกคำหนึ่ง สำหรับคำว่าชื่อเสียงคือคำว่าอะไร ทาย try ดิผมเคยสอนบ่อยๆ เคยดิทายใครรู้บ้างอีกคำหนึ่งของคำว่าชื่อเสียง
พิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย
คืออ่าไหนเราใครใครรู้บ้าง
รู้ไหมมีใครมีใครพิมพ์ได้ไหม
อืม
คนที่ที่รู้ว่ากำลังจะพูดแมรี่ก็รู้
อืม
<laughs> เราออกได้ มีใครมีใครที่เดาได้ไหมเย้
yes นี่มีคำเม็ดทรายตอบคนแรกเลย
คุณเมสไซตอบได้เลยเก่งมาก
เรียนเป็นนักเรียนที่เจ๋งมากเม็ดทรายคำว่าชื่อเสียงคือคำว่าแบรนด์
คำว่าแบรนด์นะคะต้องสร้างแบรนด์ของตัวเอง
ทุกคน ใช่แล้วแบรนด์นี่คือมันเป็น brand value มันเป็นมูลค่าคุณคุณสร้างแบรนด์เหมือนว่าแบรนด์สินค้าก็เหมือนกันถ้าคุณสร้างแบรนด์อะไรดีออกมาออกออกรุ่นใหม่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างอย่างเช่น Nike ใช่ Nike นี่มีมูลค่าแบรนด์คือแค่เอาไอตัวโลโก้ของเขาไปแปะ รุ่นใหม่ออกมามันก็ขายได้แล้ว
อือฮึ
มันก็ขายได้โดยตัวของมันเองมันก็มีความมีความเหนือ รองเท้าคู่อื่นอยู่นะครับเพราะแบรนด์ที่เขาสร้างมาตัวคุณก็มีแบรนด์
ใช่
เวลาผมพูดถึงชื่อเสียงก็คือ personal brand นั่นเอง คุณ ควรจะสร้างให้คนให้คุณต้องจำกัดความมาว่า ฉันชื่อเสียงแตกต่างจากชาวบ้านยังไงนี่คุณต้องคิดคนแรกเรื่องแรกเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นเป็นเป็นคนแบบไหนเป็นคนประเภทไหนเป็นคนซื่อสัตย์ไหมเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาไหมเป็นคนที่แต่งตัวดีสะอาดดูดีไหม
ใช่ ใช่ อืม ใช่
ทั้งหมดนี้ เป็นส่วนหนึ่งของชื่อเสียงทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ของคุณ
ใช่แล้ว อืมอ่า
และสามารถสร้างได้โดยไม่ต้องลงทุนมหาศาล
ใช่แล้วแล้วมันมีมูลค่ามากคนไม่เข้าใจ
มาก
มันมีคนไม่เข้าใจเรื่องนี้เอ่อว่ามัน personal brand มีมูลค่ามากอย่างเช่นถ้าผมออกหนังสือออกมาวันเนี้ย มันต้องได้เปรียบนะฮะสมมุติผมออกได้หนังสือออกมาวันเนี้ย มันต้องได้เปรียบคนที่เพิ่งเริ่มเขียนซึ่งไม่เคยมีคนตามมันซึ่งซึ่งไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนเลยใช่ไหมนั่นคือความความดังเนี่ยมันช่วยช่วยก็คือความมีชื่อเสียงเยอะๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้คิดไปก่อนเลยฉันจะคุณต้องสร้างชื่อเสียงคุณเองคุณมาเรียนกับผมเนี่ยคุณไม่ใช่คนธรรมดาละ
อืม
ใช่ไหม
จริงด้วย
ใครจะมานั่งดูอะไรที่เป็นความรู้เราไม่ได้มีบันเทิงไม่ได้มีเอ่อ แต่แข่งร้องเพลงไม่ได้มีฉากอะไรสวยๆแบบเวอร์วังอลังการไม่มีเรามาให้ความรู้กันแบบนี้เลยนะครับก็คุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสร้าง personal brand สร้าง personal brand คือชื่อเสียงนั่นเองนะคุณคิดมาเลยทุกคนการบ้านใครเลือกข้างสร้าง personal brand คือเขียนมาเลย คุณอยากให้คนพูดถึงคุณว่าอะไร เนี่ยคำนี้คิดมาเลย เวลาพูดถึงชื่อคุณแล้วเขาคิดถึงอะไรนี่คุณมันเหมือนการสร้างสโลแกนให้ตัวเอง ใช่ไหมขณะผมสอนสอนน้องชายผมอะ ร้านร้านของเขาเนี่ยตอนนี้ชื่อว่าสุขแซบ แล้วก็สโลแกนเขาคือสุขไหนเล่าจะเท่าสุขแซบ มันเป็นสโลแกนที่มันไม่ได้เรื่องอะเข้าใจป่ะคือร้าน
มันจำยาก
ร้านอาหารนี่อร่อยใช่ร้านอาหารอร่อยมาก
อร่อยสุดๆอาหารอร่อยมาก
อยู่ที่ไอคอนสยามเนี่ยแต่ว่าคนก็คือคืออยู่คนก็อยากจะไปอยู่ไอคอนสยามใช่ไหมเพราะรู้สึกว่ามันหรูมันเก๊มันเท่มันอะไรเงี้ยแต่คุณรู้ไหมว่า
เออ
ถ้าแบรนด์คุณไม่เจ๋งนะถ้าแบรนด์คุณไม่นิ่ง คนเนี่ยจะมันลดจำนวนคนที่จะมาหาของดีของคุณได้
อืมอืมอืม
คือคนจะสัมผัสของดีคุณไปคุณคุณไปสร้างของดีคุณไปสร้างเหอะหรือคุณจะเก่งแค่ไหนคุณเก่งไปเหอะแต่ถ้าแบรนด์คุณไม่ชัดเจนคนจะหาคุณไม่เจอ
อืม
เข้าใจป่ะถ้าแบรนด์คุณไม่ชัดเจนคนจะหาคุณไม่เจอแล้วผมเตือนคุณไว้นะอย่างหนึ่ง
ใช่
สร้างคำคำนี้ทำให้ผมเปลี่ยนไอเดียเลยโทนี่โรบินส์ คือไง ผมบอกเลยไม่ว่าคุณจะผลิตของเก่งแค่ไหนคุณจะเรียนเก่งแค่ไหนคุณจะเก่งฉลาดแค่ไหนคุณจะแบบใช้เวลาผลิตสูตรนั้นใช้เวลาสร้างสิ่งนั้นนั้นแค่ไหนคุณภาพดีแค่ไหนไม่ต้องมาอวด คำว่าคุณภาพดีไม่ใช่คำการตลาดด้วยบอกซะก่อนอย่าเอาคำนี้มาอวดใช่ไหมแมรี่
อืม อืม ใช่
คำนี้ได้ยินบ่อยแล้วอย่ามาพูดคำนี้บอกว่าของของฉันคุณภาพดีมันไม่ใช่คำการตลาดมันไม่ใช่ competitive advantage
มัน มันไม่ได้ตื่นเต้นมันไม่ได้ทำให้คนรู้สึกว่าโอ้อยากจะไปซื้อคุณภาพดีมัน
ใช่ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดทุกคนพูดเหมือนกันหมดคุณภาพของของฉันคุณภาพดีผมฟังแล้วเบื่อมากมาของของฉันคุณภาพดีฟังแล้วเบื่อสุดๆในตลาดนี่บอกมึงไม่ต้องผมบอกเลยผมไม่ต้องมาพูดคำนี้
เออเหมือนกัน เออ
คนได้ยินกันตลอดมันไม่ใช่คำการตลาดแล้วมันไม่เร้าใจใคร อ่าเมื่อกี้จะสอนเรื่องอะไร ก็ ผมบอกได้เลยถ้าของของคุณคุณภาพดีที่ไหนแม่งมาจากโลกมาจากมาจากโลกดาวอังคารกูสาไปขุดมาหรืออะไรก็ตามน้องชายผมมาบอกเนื้อเนื้อมันไปเอาโอ้ยมันไปเสาะจากโคอะไรนะโคขุนพลยางคำอะไรมันไปเสาะวันๆแม่งเสาร์อาทิตย์ไม่เคยเห็นหน้ามันเลยไปเสาะเนื้อซะดี แต่จะไม่มีใครได้ชิมรสเนื้ออันนั้นเลย ถ้าการตลาดไม่ชัดเจน
อืม
ถ้าจุดยืนไม่ชัดเจน วันก่อนผมเพิ่งไปกินร้านมันสองวันที่แล้วเนี่ยแหมให้ coaching ฟรีเลยเว้ย ไปกินมันคือแบบเออ ก็เห็นความเห็นเห็นข้อข้อผิดพลาดในเรื่องของ branding เรื่องว่ามันจุดยืนไม่ชัดเจน ผมก็เลยบอกว่าโอเค คน คนไม่ได้คาดหมาย ว่ามากิน มาที่นี่ตกลงมึงอะไรกันแน่เนี่ยอีสานหรือว่ามึงจะเป็นร้านเนื้อ หรือว่าเนื้อที่มูลค่าสูงแต่ราคาเอ่อแต่ราคาต่ำกว่าต่ำกว่าตลาดใช่ไหมเนื้อวากิวอะไรของเขาเนี่ยปกติแม่งอะไรนะแปดชิ้นก็เป็นเท่าไหร่นะเองเป็นพัน
เป็นพันค่ะ
โอ้
ใช่ใช่
เออ
อยู่แพงมากค่ะ
ใช่ไหมเนื้อวากิวมันอุตส่าห์ไปเอาเนื้อวากิวมา แล้วก็
อร่อยมาก
ใช่กินแบบละลายในปาก เนื้อเนื้อน้ำตก เป็นเนื้อน้ำตก เนื้อกินแล้วน้ำตาไหล <laughs> เอกก็ไปกินวันนั้น
อร่อยมากฝันเลยฝันถึงเลยวันนี้ถ้าไม่ติดอะไรเลยจะไปอ่ะ
อร่อยจริงๆอร่อยมาก
เออแล้วแล้วมันก็ขายถูกกว่าตลาดก็คือเขาขายกันพันบาท แต่มันขายห้าร้อยหรืออะไรประมาณเนี้ย
ประมาณ
แล้วมันก็บอกว่า ขอให้คนได้มากินเถอะ ขอให้ทุกคนมาชิมมันจะต้องเจ๋ง มันคนจะต้องติดใจ ผมบอกกูรู้
ใช่ passion
แต่ทำไมมันไม่เดินเข้ามาตั้งแต่แรก เพราะว่าจุดยืนแม่งไม่ชัดเจนตกลงมันเป็นอีสานตกลงมันเป็นคำว่าแซบมันใช้คำว่าแซบสุกแซบใช่ไหมผมผมวิเคราะห์ให้เลยบอกว่า
ใช่
คนนะ คิดคำว่าแซบ ไม่ได้คิดถึงเนื้อราคาแพง
เขาคิดถึงลาบจานละห้าสิบบาท
ใช่เขาคิดถึงส้มตำลาบจานละห้าสิบบาทคำว่าแซบเนี่ย แต่พอเขามาเห็นเห็นว่า มีเนื้อเออ
น้ำตกสองร้อยกว่า
ใช่
<laughs> เขาจะไม่ซื้อ
แต่ถ้าเกิดเขารู้เนื้อว่าเนื้อแม่งควรควรจะราคานี้
เออ
โอเค มันไม่ get มันเลยต้องเปลี่ยนผมเลยบอกต้องเปลี่ยนชื่อร้าน
ใช่
ต้องเปลี่ยนจุดยืน ให้ดอคนประเภทที่ว่าคาดหมายว่าจะมากินของดี ยอมจ่ายราคานั้น แต่ว่าได้รู้สึกว่าคุ้มค่า มึงต้องเอาคนประเภทนั้นมา ไม่ใช่คนที่เดินเข้ามา ถูกดึงเข้ามาด้วยคำว่าแซบ เสร็จแล้ว เห็นว่าเฮ้ยทำไม ราคาสูงจัง
อืมอือฮึ
ใช่ไหม
ทั้งทั้งที่มันไม่ได้สูงเขา
ใช่
จริงๆมันไม่สูงใช่
แบบว่าในใจเขาตัดสินใจนะ
ใช่ มันดอคนละแบบคำว่าแซบมันดึงคนคนละแบบเข้ามา มันดึงคนที่ยอมคาดหมายว่าจะจ่ายห้าสิบบาท เข้าใจป่ะคำว่าเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนคำว่าแซบเอาคำว่าแซบออกไป
อืม
เพราะมันต้องเอาคำแพงๆเข้ามาเกี่ยว
ใช่
มันต้องมีคำไฮโซคำคำที่หรูคำที่คำที่ดีไฮเข้ามาเกี่ยว เข้าใจไหมโอ้โหนี่
เพราะฉะนั้นโอเคข้อหนึ่งคือชื่อเสียงใช่ไหม
อืม
ข้อสองนี่น่าจะเป็นความชัดเจน
อืม
ให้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 เป้าหมายของเรา เอ่อชัดเจน
อืม
our branding ต้องชัดเจนว่าเราต้องการอะไร
ใช่ ใช่
ต้องการอะไรจากจากการการเอ่อเปิดธุรกิจนี้
ใช่ ใช่แล้วมันมันต้องแตกต่าง
อืม
จริงๆแมรี่เนี่ยเข้าไปวิเคราะห์ธุรกิจนั้นเจ๋งมากเลยนะ คือ แมรี่เป็นคนแรกที่พูดทำไมโลโก้มันอยู่ตรงกลางไอไอจานไอไอที่วางจานอะเพราะโลโก้ของเขาไปดูไปที่วางจานแล้วสีก็แบบมอง
มันซีดๆหน่อยมองไม่เห็นไม่ค่อยเห็น
เออ คือคุณอาจจะคิดว่าผมเอาธุรกิจน้องของผมมาแฉ จริงๆนะคุณภาพมันดีมาก
มันดีอยากจะอยากอยากให้ทุกคนไปไปลองชิมดูเพราะว่ามันมันดีจริงๆแต่เห็นเห็นข้อนี้แล้วก็โอ้เสียดายเพราะมัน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 เหมือนกับว่าพลาดโอกาส
ใช่ แต่ ใช่มันเสียดาย ใช่แล้วผมบอกได้เลยนะ
ที่จะที่จะแบ่งปันของดีออกไป
ผมบอกได้เลยคุณหกร้อยกว่าคนที่มาดูผมอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณเป็นแบบนั้น ผมมั่นใจเลย
อืม
เพราะคนไทยคนไทยส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่อง branding
มองมองข้ามเรื่อง branding
มองข้ามเขาบอกว่าขอจริงๆไม่ต้องคนไทยฝรั่งด้วย
ทุกคนเพราะ
ส่วนใหญ่
ใช่เขาจะคิดว่าเออถ้ามันของดีเดี๋ยวเขามาเอ่ง
ใช ใช่ถ้าเป็น
ไม่
ใช่ใช่ใช่
ของดีคนไม่คิดอย่างนี้ผมก็เคยคิดแบบนี้ผมเป็น
ไม่
conductor ผมก็คิดแบบนี้ถ้ากู conduct เก่งที่สุดในโลกยังไงโลกก็ต้องมาเคาะประตู ตามหาตัวบัณฑิต
แต่
คิดผิดถนัด คิดผิดถนัด
ใน ในความเป็นจริงโลกไม่ได้แฟร์ขนาดนั้น
ใช่ เข้าใจเปล่า
ใช่
อ่า เนี่ยจำคำนี้ไว้ตั้งใจฟังดีๆ โทนี่โรบินส์มันพูดคำนี้ผมแบบประทับใจมาก เขาก็เขาก็ไม่ได้เป็นคนตอนแรกเขาก็ไม่ได้แคร์เรื่องการตลาดแบบแบบนั้นขนาดนั้นผมก็ไม่ได้แคร์เขาก็แคร์เรื่องการสอนใช่ไหมผมก็อยากจริงๆถ้าผมทำทั้งวันเนี่ยผมไม่อยากทำการตลาดด้วยซ้ำผมอยากสอนอย่างเดียวอ่ะผมอยากมันมันสนุกเรื่องการสอนผมอยากจะให้ความรู้คนไม่สอน แต่โทนี่โรบินมาบอกคำนี้ผมประทับใจมากมันบอกว่า มันมีสารจะมาบอกโลกนี้มันอยากจะสอนคนอยากจะเปลี่ยนคนแต่มันรู้ว่าสารของมันจะตายอยู่ที่ปากมัน เขาละกันใช้คำว่าเขามันคำว่าเขามันน่ารักกว่าคำว่ามัน <laughs> เขาบอกว่า ท่านถ้าเขา เขาบอกว่าถ้าถ้าเขาไม่ได้ทำการตลาดถ้าเขาไม่มีจุดยืนที่แท้จริงถ้าเขาบอกโลกไม่ได้ว่าเขาเกี่ยวกับอะไร สารของเขาที่อยากจะบอกโลกมันจะตายอยู่ที่ปากเขามันจะตายอยู่ที่ปากเขาเลยแล้วผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อง branding ไม่เข้าใจเรื่องการตลาดไม่เข้าใจเรื่องชื่อเสียง สินค้าคุณมันจะตายอยู่ในโกดังคุณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณฟังอยู่หรือว่าทักษะของคุณที่คุณเรียนมาที่คุณบอกคุณเรียนเก่งๆที่คุณว่าเก่งกว่าชาวบ้านเขาอะไรแตกต่างไม่ของของฉันมันเจ๋งกว่าชาวบ้านนะคุณภาพดีกว่าชาวบ้านนะมันจะตายอยู่ในโกดังคุณมันมันจะอยู่ที่บ้านของคุณอ่ะหรือว่าศักยภาพของคุณจะไม่ถูกปลดปล่อยออกมาถ้าคุณทำงานตลาดไม่เป็นถ้าคุณอธิบายตัวเองไม่ได้ถ้าคุณชัดถ้าคุณไม่ชัดเจนว่าจุดยืนของคุณคืออะไร
สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ป่ะ
เยี่ยมเลยสุดยอดเลยค่ะอาจารย์นี่พีคเลยค่ะเนี่ย
แล้วความชัดเจนไม่ต้องลงทุน
อืม อืม
<laughs> แค่คิดคิดให้เรียกว่าอะไรนะรอบคอบ
ใช่
คิดให้รอบคอบคิดให้เอ่อให้ให้ ให้ชัดเจนกับตัวเองก่อน
อืม
ว่ากำลังทำอะไร
อืม
อยากจะอยากจะเอ่อไปถึงจุดไหน
อืม
คือถ้าชัดเจนกับตัวเองเราสามารถอธิบายให้คนอื่นโอ้นี่มีมูลค่ามาก
ใช่ แต่ ใช่แล้วต้องอธิบายแบบสั้นด้วยนะ
มาก ใช่
สั้นแบบ
สั้น
ประโยคเดียว
อืม
ตลาดไม่มีเวลาฟังนี่จะ
<laughs> จริงด้วย
ตลาดมันมันวุ่นวายมากตลาดมันแบบโอ้โหเสียงดังมาก ขนาดสตีฟ จ็อบส์ยังสอนอันนี้เลยบอกว่าคุณจะต้องอธิบายตัวเองอย่างชัดเจนภายในเวลาแป๊บเดียว อย่างสตีฟ จ็อบส์เลยเลยสรุปออกมาคำนี้ว่าตกลง Apple แม่งเกี่ยวกับอะไร
อืม
Apple คือ think different
คิดต่าง
คิดต่าง แล้ว แล้วคำเนี้ยสองสองคำเนี้ยเป็นคำการตลาดของ Apple คือบอกจุดยืนของฉันอย่างชัดเจน คุณทำได้หรือเปล่า คุณทำได้หรือเปล่า ถ้าไม่ทำไม่ได้ก็มา private coaching กับผมแล้วกัน <laughs> ใครมีธุรกิจ ใครมีธุรกิจอยากจะเริ่มเปิดธุรกิจที่สร้างตัวจาก personal brand นะครับ เรื่องนี้ผมชัด เรื่องนี้ผมเป็นอันดับต้นๆของประเทศอะพูดตรงๆอะคือไม่มีใครเข้าใจเรื่องนี้เท่ากับผม น้อยคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้เท่ากับผมอะ